สถานีโทรทัศน์ TMTV ร่วมกับ One Nation Multimedia เสนอรายการ เด็กแนวหน้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กแนวหน้าวันนี้นะครับวันนี้ผมยุสรีกอดิรีเป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับบุคคลท่านหนึ่งนะครับในช่วงของคนแนวหน้าซึ่งเกี่ยวกับกีฬาขี่ม้านะครับวันนี้ผมใส่หมวกขี่ม้ามานะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Sport Idol นะครับวันนี้ก็จะนำเสนอบุคคลท่านหนึ่งที่มีบทบาทในกีฬาฟุตบอลของเรานะครับแล้วก็ช่วงเตือนสติเด็กแนวก็จะมีวิทยากรที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาอิสลามให้กับน้องๆเยาวชนนะครับผมแล้วก็พักสักครู่ครับ
ช่วงคนแนวหน้า สนับสนุนโดย สถาบันไอฮิตเซ็นเตอร์ ผลิตแบบเรียนและสื่ออิสลามศึกษา
ครับกลับมาสู่ช่วงคนแนวหน้าวันนี้นะครับวันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับกีฬาขี่ม้านะครับวันนี้ผมใส่หมวกมานะครับวันนี้ก็มีบุคคลท่านหนึ่งที่อยากจะนำเสนอเป็นบุคคลที่มีบทบาทในกีฬาขี่ม้าในจังหวัดยะลานะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณจี้เฮงนะครับ
อะลัยกุมุสสลามครับ
สวัสดีครับ ครับขอเชิญแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ครับดีใจครับที่ทางรายการได้เชิญมาผมชื่อนายอิบราฮิมเดราเม
ครับ
เป็นประธานชมรมคนรักม้าจังหวัดยะลา
ปัจจุบันเป็นประธานชมรมคนรักม้าจังหวัดยะลานะครับแล้วก็เป็นประธานชุมชน
ครับผมครับ ประธานชุมชนจารูพัฒนา
จารูพัฒนา
เทศบาลนครยะลา
เทศบาลนครยะลาด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับผมเอ่อเรียกในนามว่าเบเฮงหรือว่ายังไงฮะ
เรียกจิเฮงง่ายๆครับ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 
จิเฮงครับ จิเฮงม้า <laughs> อย่างนั้นใช่ไหมครับวันนี้เอ่อเราก็อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับการขี่ม้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของของของม้า
ครับครับ
วันนี้เอ่อม้าในส่วนของของกีฬาขี่ม้าเนี่ยเอ่อจิเฮงเริ่มเริ่มที่จะมีมีความเกี่ยวข้องเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ผมตั้งแต่เด็กครับความฝันครับ
เป็นความฝันตั้งแต่เด็ก
ครับ
ครับ
ว่าโตขึ้นอยากได้ขี่ม้าอยากได้ม้าสักตัวนึง
อืมครับ
เพื่อเพื่อเอ่อเลี้ยงผมชอบสัตว์เลี้ยงครับ
อ๋อ
ก็ที่บ้านก็มีหลายชนิดแต่ผมเน้นหนักที่ม้าครับ
ครับ อืม
เพราะใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆก็หลายๆคนก็พรรคพวกก็หลายๆคนก็มีความฝัน
ครับ
พูดถึงคำว่าผู้ชายนะส่วนมากกับคาวบอยเนี่ยจะไปคู่กันครับ
อ๋อแสดงว่าไปดูไปดูอะไรการการขี่ม้าในในส่วนของของคาวบอย
ครับผม
ไปไปมีส่วนกับไปดูคาวบอยมาแล้วก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะได้ม้ามา
ครับผม
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นก็ สมัยสมัยนั้นผมเด็กๆพ่อเป็น เท่าแก่ซื้อวัวนะครับ
ครับ
คือให้พ่อซื้อแต่พ่อกลัวแบบสมัยก่อนนู่นเขา ในด้านการศึกษาเรื่องม้าเนี่ย ยาก กลัวม้าเตะกลัวหลายๆหลายๆอย่างที่ที่ที่ นิสัยม้าเขาเขาเขาไม่ได้ไปเจาะลึกตรงนั้นครับพอพอพอเรามาอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราศึกษาก่อนจะซื้อม้าเนี่ยเราต้องศึกษาก่อนครับ
อืม ครับ
ต้องเตรียมความพร้อมที่ว่าเรารับเข้ามาแล้วต้องต้องมีภาระ
ครับผม
แล้วก็ต้องรู้นิสัยด้วยครับ
ต้องรู้นิสัยม้าด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้ว อยากขี่ม้าก็ขี่ไปเลยอะไรอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับไม่ได้ครับไม่ได้
เอ่อพอมาสู่วงการรู้จักเอ่อนิสัยของม้าเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพัฒนา
ครับ
เริ่มมีการแข่งขัน
ครับ
ในส่วนนี้เอ่อเริ่มเริ่มเริ่มเข้าสู่วงการการแข่งขันขี่ม้าช่วงไหนฮะ
ช่วงห้าปีที่แล้วครับ
อืม
ห้าปีที่แล้วเราก็หลายๆคนก็มารวมกันตั้งชมรมคนรักม้ายะลา
อ๋อครับ
ก็ เรียนจาก ใน YouTube มั่งเรียนจากหนังสือมั่ง
ครับ
ก็ไปถามผู้ผู้รอบรู้นะ
อือฮึ
ก็ก็ ก็คิด ก็เพิ่มทักษะตรงนั้นก็ไปขี่หลายจังหวัดครับ
อืม
ก็ได้รางวัลก็หลายหลายประเภทมีทั้งทั้งอ้อมทางและก็ความเร็วครับ
หลายประเภท อืมส่วนใหญ่จะเป็นความเร็วในการขี่ม้า
ครับ
ครับ
ครับความ
มีมีแบบ แข่งเรื่องของความสวยงามอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ความสวยงามยังมาไม่ถึงครับ
มาไม่ถึงนะบ้านเรายังมาไม่ถึงครับ
ครับอนาคตก็จะพยายามอยู่ครับ
อืมผมเห็นการแข่งขันขี่ม้ามันจะ อะไรล่ะ ขีดอะไรล่ะไอ้ข้ามสิ่งขีดขวางนี่มีมีมีการแข่งขันด้วยฮะ
มีครับก็ทางภาคใต้ก็เริ่มแล้วครับตอนนี้ก็กำลังฝึกหัดอยู่
มีด้วย อืม อ๋อกำลังหัด
ครับ
ครับ
พอเราต้องหัดมา ได้สัมผัสตรงนั้นได้ ก็คือให้ความรู้ให้เขา
อืม
ถ้าเขามีความรู้ขึ้นมาปั๊บเราจะสั่งอะไรก็มันก็ง่ายขึ้น
ง่าย เอ่อที่ได้ไปแข่งมาแล้วได้แบบเอ่อเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดเป็นเป็นแข่งระดับไหนฮะ
คือ เพราะว่า ที่ยะลาเนี่ยเพิ่งประมาณห้าปี
อือฮึ
คือน้องใหม่
น้องใหม่ฮะ
น้องใหม่ของประเทศไทยนะครับ
อ๋อครับ
ครับยังยังยังไปไม่ถึงระดับชาติ
ระดับชาตินะ
ระดับชาติยังยังครับ
แต่ว่าก็มีความพยายามที่จะมีการแข่งขันในทุกเวทีในทุกสนาม
ทุกเวทีครับครับตั้งแต่พัทลุงสงขลาสตูล
อืม อืมอ๋อถือว่าไปไกลละ
ไปไกลแล้วครับไปไกลครับ
ครับผม อือหือ
ก็สร้างเยาวชนครับ
อืม
ผมไม่ได้ขี่ทีแต่ว่าให้สร้างเยาวชนขึ้นมา
อ๋อ
อ่าได้ได้ไปแข่งหลายจังหวัดก็
ครับ
ก็ภาคภูมิใจที่ว่าเด็กเรา ก็สู้ได้
ครับประโยชน์ของการขี่ม้าเนี่ยฮะมีอะไรบ้างครับ
ประโยชน์ของการขี่ม้ามีเยอะครับ ผม เนี่ย พูดถึงศาสนาก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าผมศาสนาอิสลามเนี่ยอิสลามจะสอน เรื่องขี่ม้าเนี่ยหลายอย่าง
อืม
ก็จะให้เด็กนี่เกิดความมีความมั่นใจตัวเอง
อื
ทักษะ
ม
แล้วก็หลายๆอย่างเด็ก คือผมมีลูกครับที่บ้านแล้วก็หลายๆคนสมาชิกก็มีลูก
ครับ
หัดดูแล้วก็พยายามดูให้เด็กได้รู้จักกับม้า
อืม ครับ
ทีนี้การเรียนก็มันเพิ่ม ไอ คิว ขึ้น
อ๋อเป็นการเพิ่ม ไอ คิว ด้วย
ครับ ไอ คิว ด้วย
คือเหมือนกับว่าม้าเนี่ยเป็นการสร้างความสมดุล
ครับ
ฝึกความสมดุลฝึกทักษะด้านร่างกายแล้วก็เพิ่ม
ครับ รักษา
ไอ คิวด้วยอ๋อครับผม
ไอคิว ด้วย แล้วก็รักษาโรคด้วย
รักษาโรคก็ได้ยินมาเป็นเป็นเอ่ออะไรอาชาบำบัด
ด้วย อัญชาบาบัตครับ
เป็นโรคเชิงไหนฮะ
ครับเด็กวิเศษครับเด็กวิเศษ
อ๋อหมายความว่าติดเบรกพิเศษก็คือเหมือนว่าเป็นเสริมเสริมร่างกายให้แข็งแรง
เสริมร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็
อืม
เด็กวิเศษนี่คือเด็กฉลาดอยู่แล้ว
อืมครับ
แต่พอได้ขี่ม้าแล้วเพิ่ม
เพิ่มความฉลาด
ความฉลาดแล้วก็เพิ่มความมั่นใจ
อ๋อครับ อืมอืมอืม
ผมก็เคยลองนะลองเขาเขา
ครับ
เขามาปรึกษาปุ๊บเขาให้ลูกเขามาลองผมก็ลอง เด็กชอบครับ
เด็กชอบ
เด็กชอบ
และผลออกมาคือเป็นที่น่าพอพอใจ
น่าพอน่าพอใจครับคือเขาบางทีเขาจะมาว่าเวลาของผมมีไหมเขาให้สอน
อือหือ
ลูกเขานะนะ
อือหือ
ค่าตอบแทนอะไรเขาจะให้ผมไม่มีครับส่วนมากพวกพวกผมที่จังหวัดยะลาเนี่ยส่วนมากเขาจะมีมีงานการทีนี้ไม่มีเวลาที่จะไปสอน
อื
ต้องสร้างเด็กรุ่นใหม่ฮะตอนนี้กำลังสร้างเด็กรุ่นใหม่เพื่อจะ
ม ครับ
ไปเป็นวิทยากรหรือว่าไปสอนเขาอีกที
ครับผม อืมแล้วเอ่อคิดว่าคิดว่ากีฬาขี่ม้าเนี่ย เอ่อเป็นกีฬาที่ มีความน่าสนใจในอนาคตไหมครับคิดว่ายังไงครับมีแผนมีแผนที่จะสร้างสร้างบทบาท กีฬาขี่ม้าอย่างไรบ้างในอนาคต
ผมดู ห้าปีที่แล้วกับ กับปัจจุบัน
ครับ
ห่างกันเลย
อืม
ห้าปีที่แล้วไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ ต่อพอปีที่สามสี่ห้าถึงถึงปัจจุบันเนี่ยเขาฮิตมากเลยครับ
อืม
คือคือทางเราไม่ทัน คือกระแสกระแสมันแรงด้วยฮะในด้าน
อ๋อครับ ครับแสดงว่ามีมีการตอบรับที่ดี
ที่ดีครับที่ดีครับ
ครับผมอือฮึ อืม
ก็คือบางทีเราไปเยี่ยม ต่างจังหวัดไปเยี่ยมชมรมต่างๆก็หลายที่ไป
อืม
ก็ได้ให้เขามาเป็นที่ปรึกษาเราคือคือคือเราไปเจอเขาเรียกว่าสหายไปเจอสหายสหายก็เอาคนขาถามหาถามที่เรา
ครับครับ
ติดขัดตรงไหนเราจะได้ถามเขาเพื่อเพิ่ม
อืม ครับ
ประสบการณ์ในด้านในด้านการขี่ม้า
ทีนี้จีเฮงอยากจะเชิญชวนน้องๆเยาวชน ให้ให้มาสู่การขี่ม้าขอเรียนเชิญครับ
ครับ ผม ได้ลองแล้ว พรรคพวกสมาชิกก็ได้ลองแล้ว ว่า ลองครอบครัวเราก่อนทีนี้ผลออกมาดีมากผมอยากให้เยาวชนที่สนใจเรื่องม้า
ครับ อืม ครับ
หรือหรือ หรืออยากอยากจะได้ม้า
อืม
ก็มาปรึกษาได้เพราะเพราะ
ปรึกษาได้อือฮึ
การเลี้ยงม้าเนี่ยมันไม่ยากและแต่ก็มันไม่ง่ายด้วยครับ
ครับ
มันไม่ง่าย
อืม
อ่าเราต้องพร้อม ว่าเรารักเขาไหม
อืม
ถ้าเขาเรารักเขาเราป้อนความรักให้เขาเขาจะมีการตอบแทนให้เรา
อ๋อนี่คือนิสัยของม้า
ใหญ่ของม้า
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับน้องๆเยาวชนที่สนใจกีฬาขี่ม้าก็มา เอ่อปรึกษาหารือแล้วก็มาเจอจิเฮงได้ในการฝึกสอน
ครับ ก็เจอ
ครับ
ผมก็ได้สมาชิกก็ได้ครับในจังหวัดยะลายินดียินดีครับยินดี
อืม จังหวัดยะลายินดีครับแล้วก็มีการมีงานที่ไหนก็ยินดีที่จะออกงานเพื่อที่จะส่งเสริมให้น้องๆเขาเอ่อได้รู้จักม้าแล้วก็ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับกีฬาขี่ม้ามากเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ วันนี้ขอฝากอะไรสุดทิ้งท้ายไหมครับ
คือ ก็คนที่รักม้าหรือชอบคาวบอยนะครับ
ครับ
คือลองลองลองมาเลี้ยงดู
อืม
ลองเลี้ยงดูแล้วจะติดใจครับผมลองแล้วติดใจมากแต่เราต้องพร้อมหลายๆอย่างต้องพร้อมไม่ใช่อยู่ๆเราไปซื้อม้ามาเลี้ยงม้าไม่ได้ครับเราต้องศึกษาก่อน
ครับ ครับ
เราพร้อมพร้อมเราพร้อมเมื่อไหร่ ซื้อมาได้เลยครับ
ครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เฮงนะครับเอ่อเป็นผู้บุกเบิกในเรื่องของกีฬาขี่ม้าในจังหวัดยะลา ก็วันนี้ก็ผมนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมก็ ติดต่อมาทางรายการได้นะครับผมเรายินดีที่จะนำเสนอข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมที่อยากจะได้ วันนี้ก็ต้องยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับผม และสำหรับ ในช่วงของคนแนวหน้าวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
ช่วงเตือนสติเด็กแนว สนับสนุนโดย ร้านหนังสือออนไลน์ วันเนชั่นบุ๊กดอทคอม
ครับ ก็ขอฝากไปถึงน้องๆเยาวชนนะครับถ้าอยากที่จะ โดดเด่นและ จะเก่งในเรื่องทักษะของกีฬาฟุตบอลนะครับขอให้น้องๆเตรียมตัวตั้งแต่ตั้งแต่คืนหนึ่งนะครับต้องใจต้องมาอันดับหนึ่งก่อนนะครับมีใจรักที่จะทำการฝึกซ้อมเชื่อฟังโค้ชนะครับ แล้วก็ คือ พ่อแม่นะครับให้ให้การสนับสนุนเต็มที่แล้วก็ อย่าผิดนัดนะครับนัดและมาก่อนเวลานะครับเรื่อง เตรียมตัว เตรียมตัวเนี่ยการเตรียมตัวไม่ใช่เฉพาะ คือมาซ้อมอย่างเดียวนะครับพอซ้อมเสร็จบางคนก็แอบไปแอบสูบบุหรี่ ห้ามเด็ดขาดเลยครับไม่ไม่เอานะครับถ้ารู้เนี่ยจะจะไม่อยู่ในในในจุดนี้เด็ดขาดนะครับสำหรับ เยาวชนทุกคนอยากให้ตั้งใจซ้อมจริงๆแล้วก็ เพื่ออนาคตข้างหน้าของลูกๆอยากให้ลูกๆกรอกรายชื่อบอกว่า อาชีพคือนักฟุตบอลครับอาชีพคือนักกีฬาฟุตบอลเพราะว่าที่สามารถที่จะ มาช่วยเราในการที่จะไปช่วยเหลือสังคมในคราวหน้าต่อไปนะครับเพราะว่ามีนักเตะมุสลิมของเราที่ที่อยู่ในระดับแนวหน้าระดับทีมชาตินะครับก็กลับมาช่วยเหลือน้องๆ หรือว่ากลับมาช่วยเหลือสังคมช่วยกันบริจาคช่วยเหลือทุกอย่างนะครับอยากให้ทุกคนนะครับ คาดหวังไว้แบบนี้นะครับตั้งใจจริงๆและก็ตั้งใจฝึกซ้อมนะครับ วัสสลาม
สนับสนุนโดย ทริปทูโก มิตรแท้ของนักเดินทาง
ครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเด็กแนวหน้าในวันนี้นะครับพี่น้องท่านใดที่มี ข้อเสนอแนะติชมรายการก็สามารถที่จะติชมรายการผ่าน ช่องทางติดต่อของเราได้นะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ ไลน์ แล้วก็เบอร์ติดต่อของเราได้นะครับหรือพี่น้องที่อยากจะชมคลิปย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของ YouTube ในช่องรายการของเราได้นะครับแล้วก็ พี่น้องที่อยากจะ สนับสนุนรายการของเรานะครับก็ยินดีติดต่อมาหรือมีสถานที่ที่อยากจะให้เราไปถ่ายทำเนี่ยก็ยินดีที่อยากจะยกกองไปถ่ายทำสถานที่ที่ท่าน ต้องการที่จะให้เราไปถ่ายทำนะครับแล้วก็ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดในรายการของเราก็ต้องขอมาอัพมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
นี่คือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิมสิบประการจงจำเอาไว้ให้มั่นแล้วทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ
ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหมใครใครก็ทำได้อย่างนี้เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมีเป็นแรงพลังผลักดัน
เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่ในนามจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิมที่ดี หนึ่งคือศรัทธาจริงแท้ไม่สั่นคลอน
สองอิบาดะห์ถูกต้องตามแบบอย่าง
สามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศห้ารักษาระเบียบวินัย
หกจำเอาไว้อาชีพการงานดี
เจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อสิบจำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่ในนามจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิมที่ดี หนึ่งคือศรัทธาจริงแท้ไม่สั่นคลอน